สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพามาดูโมเดล โมเดลไอ ไว้สำหรับ สร้างชุดดิสเบรคหลังของเวฟนะครับ เวฟร้อยสิบกับเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับผม ก็จะมีแค่สองรุ่นนะที่มันมี แบบของดุมพวกนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ นี่นะ ก็คือดุมอัดนี่ผมไม่ได้ยังยังไม่ได้ยึดนะ ผมแค่ประกบไว้เฉย ต้องมันต้องยึดกับตัวนี้นะครับ นะยังไม่ได้ยังไม่ได้ยึดเลยนะ นี่ก็จำลองให้ดูนะครับผม ว่าเวฟเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมี โช้คตรงนี้โช้คมันจะเอียงขึ้นประมาณ แบบนี้หรือว่าจะเอียงเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับผม นะแล้วก็จะมี ชุดเบรกแบบนี้นะครับ ผมมีอยู่แล้ว นะ เป็นปั๊มปักข้างนะครับผม ตัวเนี้ย มีอยู่แล้วนะครับ ขาสองร้อยยี่สิบมิลจานสองร้อยยี่สิบมิลนะครับ แล้วก็จะ มีโมเดลเพิ่มก็จะทำขา ยังไม่ได้ทำนะนี่คือแบบเฉยให้ดูแบบเฉย นี่คือแบบขามัน ขาอลูมิเนียมนะครับ ก็จะเอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวยังไงรอติดตามต่อไปนะครับ อ่าดิสเบรคหลังเวฟคือผมก็จะทำชุด อ่าทำทำขาเนี่ยทำขาอลูมิเนียมเนี่ยออกมาขายนะครับหรือว่าใครสนใจชุดชุดปั๊มล่างแบบนี้เลยก็ได้นะ ตัวนี้ก็มีเลยนะครับผม แล้วก็ตัว spacer ตัวนี้นะครับขายตัว จะทำตัว spacer แล้วก็ ทำชุดขา สองร้อยยี่สิบมิลนะครับ งานสร้างมีแต่สองร้อยยี่สิบมิลนะ ถ้างานเดิมๆโรงงานมีจานหนึ่งร้อยเก้าสิบมิล นะครับ ส่วนอลูมิเนียมก็ นี่นะอลูมิเนียมก็เป็นแผ่น ขามันอะจะมาทำขา ช่วงนี้แหละ นะ ก็ต้องมีการตัด ต้องมาตัดเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ มันจะหนาอยู่ตอนนี้หนาอยู่สิบมิล นะขาจับ ขาจับปั๊มนี่คือจะใช้ ปั๊มเบรกหน้า ปั๊มเบรกหน้าของ เวฟร้อยยี่สิบห้าไอมาใส่นะครับ นี่ก็จะใช้ปั๊มตัวนี้นะครับปั๊มเวฟร้อยยี่สิบห้าไอหรือปั๊มเวฟร้อยสิบไอนะครับที่มันอยู่ด้านหน้าเราก็จะมาไว้ด้านหลังแบบนี้ อ้าว ไม่เข้าอีก นี่แหละนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะยังยัดไม่เข้าเลย นะจะจะไว้ด้านหลังประมาณแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือโมเดลโมเดลที่ สร้างขึ้นนะเริ่มจะเป็นชิ้นเป็นอันแล้วใครอยากได้ดิสเบรคหลัง ชุดชุดล้อหลังเนี่ยนะก็ทักมาได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยไม่ไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยว ได้เห็นผลงานแน่ๆนะครับ แต่ว่าพวกชุดขาเหยียบขากระทุ้งที่มันอยู่ตรงตรงเนี้ย ลูกค้าก็เอาไปทำเองไปเชื่อมขาเองอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวขากระทุ้งนะ ถ้าไม่งั้นก็ใช้ แบบง่ายสุดเลยคือใช้มือเบรกด้านซ้ายบน คือลากสายไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเชื่อมขาตรงนี้ใช้มือเบรกเอาจะง่ายที่สุดนะครับผม ซื้อชุดนี้ไปแล้วก็ไป ทำมือเบรกบนด้านซ้ายก็จะสะดวกที่สุดนะครับ นะคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน อ่าถ้าใครสนใจก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับผม